เมื่อสักครู่ถามไปว่าเป็นแฟนปูแบล็คเฮดยากไหม ถามกลับบ้างเป็นแฟนนุกซี่ยากไหม
โอ้โห ก็ไม่ได้ไม่ได้ง่ายเสมอไปเพราะว่าบางที เราเป็นคนที่ค่อนข้างจะ วันๆไม่ค่อยจะ พูดกับใครครับอยู่กับอยู่ส่วนใหญ่จะ มีโลกส่วนตัวเยอะมากฟังเพลงทำเพลงแล้วก็ทุกทุกอย่างในในหลายๆจุดของบ้านเลยฮะจะเป็นเรื่องราวที่มันมีของสะสมมีอะไรส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องราวของตัวเองล้วนๆแต่พอมีเข้ามาเหมือนเข้ามาอยู่ในชีวิตและมาอยู่ด้วยแล้วอะไรครับมันก็จะทำให้รู้สึกว่าเราต้อง อ่าพื้นที่หลายๆพื้นที่จะไม่ได้ถูกใช้อีกต่อไป
อีกต่อไปด้วย
อีกต่อไป มีบ้างนอกเสียจากว่าเรารีบตื่นมาเช้าๆนะอะไรอย่างเงี้ยฮะอย่างที่อย่างที่เป็นอยู่ณณปัจจุบัน
ค่ะ
ความยากของมันก็คือเราต้องเปลี่ยน จากความคิดว่า เนี่ย เราอยู่คนเดียว ตอนนี้เราไม่เราไม่สามารถที่จะเอาใจตัวเองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ละ เราต้องมีอีกหนึ่งเรียกว่าอีกครึ่งหนึ่งเลยหรือว่าจะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะตอนนี้
ค่ะ
ก็เป็น วิธีคิดหรือว่าวิธีการดำเนินชีวิตที่มันมีมีมีนุกอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นจะบอกว่ามันยากไหม ในการคบกับนุกในตอนนี้ ถ้าณปัจจุบันห้าปีแล้วเนี่ยมันไม่ยากแล้วครับมันก็เข้าใจเข้าใจ จาก สองสาม ปีแรกอาจจะแบบทำใจก่อน สองปีหลังมาเนี่ยเริ่มเข้าใจแล้วแล้วก็อยู่ได้โดยที่แบบไม่รู้สึกอะไรแล้วไม่รู้สึกว่ามันจะเป็นเรื่องยากลำบากแล้ว
ค่ะ
หรืออาจจะรู้สึกว่าน่าจะชินได้แล้วก็ได้ครับ
คือแต่ก่อนอาจจะมีโลกส่วนตัววันนี้ก็คงจะเป็นโลกส่วนเรา
ใช่ครับ
นะคะแล้วแล้วนุกล่ะคะนุกเองเป็นคนที่รู้สึกไหมคะจากคำที่เมื่อกี้อาจจะเล่าเกริ่นๆว่าเขาเขามีโลกส่วนตัวมันถึงขั้นเป็นปัญหาของเราไหม
คือเราคิดว่าความรักมันคือต้องด้วยกันตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ว่าจริงๆ พอเราก็ต้องปรับตัวค่ะ เราเห็นเขาว่าบางทีเขาก็คงอยากสงบบ้างในในในชีวิตประจำวัน คือหนูจะเป็นคนเจ้าหนูจำไม่ถามอะไรเขาทั้งวัน ซึ่งโอเค ในช่วงเวลาที่เขาพร้อม หนูก็จะดูว่าโอเคตอนนี้เขาลุกจากมุมที่เขานั่งตอนเช้า มานั่งตรงนี้ หนูจะรู้เลยว่าอันเนี้ยได้แล้ว จังหวะเนี้ยสามารถคุยกับเขาได้ละ ก็คือต้องต้องหาสเปซให้เขา ถ้าอย่างนั้นเขาก็จะรู้สึกอึดอัด หนูรู้สึกได้ว่าในหลาย ๆ ครั้งการที่หนูทำอะไรแบบบุ่มบ่ามากๆ เขาก็อึดอัด การที่จะเข้าไปจัดแจงชีวิตเขาเข้าไปให้เขาเปลี่ยนอะไรหลาย ๆ อย่าง บางทีถ้าถ้าเราทำแล้วเขาตกใจอ่ะ หนูก็จะรู้ หนูก็จะค่อย ๆ ผ่อนออกมาเอง
อืมค่ะการการที่บอกว่าเขาเขาค่อนข้างตกใจใช่ไหมคะให้ทำสีผมแบบนี้ทำไมพี่ปูไม่แต่งตัวแบบนี้ล่ะทำไมต้องอะไรอย่างนี้ด้วยป่ะอย่างนี้ประมาณ
ใช่หนูว่าวันนี้เขาก็ต้องตกใจเขาใส่เสื้อสีนี้ คือหนูก็ไปสั่งตัดมาอย่างเรียบร้อย แต่ว่าคือหนูคิดว่าสิ่งที่ที่เราแบบที่เขา
คือเดาว่าพี่ปูเขาต้องตกใจด้วยนะ
ไม่ใช่แค่พี่ปูตกใจพี่ฉอดก็ตกใจ
ด้วยความรู้จักปูแบล็คเฮดมานานไงเจอกันมานานแล้วเห็นกันมาตลอดชีวิตอย่างเงี้ยเมื่อกี้เดินเข้ามาแบบโอ้ว้าว
ไม่เคย ไม่เคยเห็นโทนนี้เลย
พี่พี่ฉอดถึงขนาดไม่ยอมเริ่มถ่ายรายการนะ
ใช่
เดี๋ยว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 รอทุกคนก่อนแล้วเดี๋ยวให้เข้ามานั่งนะตกใจ
เดี๋ยวรอทุกคนรอ
คือหนูหนูคิดถึงเรื่องของการทำงานของเขาการปรากฏตัวหรือว่าการที่เขาดูดูแลตัวเองหรือดูหนุ่มอยู่หนูก็เออการที่แบบใส่เสื้อแบบนี้ดูโอปป้านะเราก็บอกเขาว่ามันใส่แล้วดูดีคือเราก็ไม่ได้หลอกเขาให้เขาดูกระจกเขาก็เออพี่หล่อมากหนูก็จะคอยชมอย่างเงี้ยทั้งวัน
อืม ค่ะ
<laughs> จริงๆหนูจะคอยชมแล้วก็บอกเขาว่าถ้าพี่ทำสีนี้นะมันก็จะได้ความแปลกตาจาก blackhead เป็น whitehead นะอะไรเงี้ยเขาก็ใช้เวลาคิดนะคะไม่ใช่ว่าเขาก็ยอมง่ายๆพอมันเปลี่ยนมาแล้วมันก็ดีค่ะหมายความว่าในในมุมมองของเอ่อการทำงานหรือการที่เขามีความรู้สึกว่าเขาสดใสขึ้นมีอะไรแปลกใหม่ในตัวเองหนูก็เลยคิดว่าอาการแทรกซึมแบบนี้เขาน่าจะโอเคแหละ
อืม
ถ้าสมมุติว่าเราแนะนำให้เขาทำอย่างงี้งี้แล้วเขาไม่ยอมอ่ะเอาจริงโกรธไหม
ก็ไม่โกรธแต่จะหาวิธีต่อไป <laughs> ชาวล็อกหรือพี่ปูเนี่ยแหละคือเขาจะเป็นแบบว่าถ้าสั่งเมื่อไหร่เขาจะไม่ทำแต่เมื่อเราแค่แค่บอกถึงว่าทำแบบนี้สิเราจะดีเขาจะทำเลยแค่เปลี่ยนประโยคการแบบว่าพี่ต้องทำแบบนี้นะเป็นพี่ทำแบบนี้สิน่าจะดีคูดีมากๆเลยคือเขาจะยอมทำแบบง่ายดายในประโยคในการที่แบบปลายทางเหมือนกันนะคะหนูต้องหาวิธีและซึ่งการใช้วิธีเนี่ยหนูก็ทดลองมาหลายอย่างตอนแรกสั่งแล้วตีกัน
ทดลอง
ตีตีกันหนักมากเขาเขาก็จะคอยคือเขาไม่ชอบเวลาที่เหมือนเราแบบไปจัดอะไรในชีวิตเขาว่าไอ้สิ่งนี้ที่ทำแล้วมันไม่โอเคหรืออันนี้ดีกว่ามันเหมือนมันมันไม่ให้เกียรติเขาด้วยแต่พอหนูก็ฟังเขาเขาบอกโอเคเขาอาจจะแบบรู้สึกไม่โอเคกับคำสั่งที่หนูพูดหนูเลยเปลี่ยนรูปประโยคก็เลยทำให้เอามาทำให้เขายอมทำอะไรก็จริงๆตอนนี้คือ ก็ทำได้หมดทุกอย่างถ้าถ้าสมมติว่าเออเราแบบอยากให้เขาทำแล้วเขาว่ามันดีอะไรอย่างเงี้ย
ผู้เคยหงุดหงิดบ้างไหมคะกับหลายสิ่งที่เขาให้เราทำ มีมีหงุดหงิดไหม
มีบ้างครับมีมีบ้างครับแต่แต่เอาเข้าจริงเรื่องการเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยครับ เราเป็นคน นักดนตรีเราก็เป็นมนุษย์ create อยู่แล้วแล้วก็ดีทรงดีไซน์มันก็มาพร้อมอยู่แล้วครับเพราะว่า ในในในการอัปเดตเทรนด์ในแต่ละในแต่ละปีที่เปลี่ยนเปลี่ยนไปแล้วก็ยินดีแล้วเราก็ชอบอยู่แล้วบางทีอ่ะถ้ามันเยอะเกินไปเกินกว่าที่เอ๊ะความเป็นไปได้ของเรามันไม่น่าจะมาทางนี้ได้ ก็จะไม่ ก็จะต้องขอว่าเอออันนี้ไม่ไหนลองที่มันเบากว่านี้ไหม
อืม
soft กว่านี้ไหมอะไรเงี้ยลองทำดูอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าจะให้ลองเปลี่ยนดูเราทำได้ครับเพราะว่า
จริงๆมันก็โอเคนะมัน
ใช่
จริงๆมันคือแค่นั้นน่ะ
เออ แล้วมันก็เป็นสีสันใหม่ไปเลยนะ
ถูก
ค่ะ
จริงๆมันคือการเปิดใจ
ครับ
เปิดใจโดยที่ไม่ได้สูญเสียความเป็นตัวของตัวเองไปด้วย
ค่ะ
แค่นั้นเองอืม
แล้วก็มาจากคนที่หวังดีต่อเราที่สุดนะคะ
ใช่
เพราะจริงสิ่งที่นุกเลือกก็คงจะไม่ทำให้แบบว่าพี่ปูของหนูกลายเป็นบอกพี่ปูที่แบบว่าเป็นตัวอะไรขำๆอ่ะเพราะว่าดูเขาก็พยายามที่จะมองเราแล้วก็พยายามจะให้เรามีความภาคภูมิใจในความเป็นปูแบล็คเฮด
ครับ
นุกซี่เองมานั่งอยู่กับพี่อ้อยพี่ฉอดแล้วมีอะไรอยากถามเป็นพิเศษไหมคะ
จริงๆโดยโดยความสัมพันธ์ของเราหนูหนูก็ไม่ไม่ของเราค่ะแต่ว่า คือ ในความต่างวัยของหนูอะเราชอบคนอายุมากกว่าเพราะเราคิดว่าเราโตกว่าวัยแต่เนี้ยเขาโตมากกว่าสิบแปดปีมันต่างแบบเขาค่อนข้างที่จะผ่านอะไรมา มาแล้วอะค่ะมาหมดแล้วการที่การที่เรายังไปไม่ถึงแบบที่เขารู้อะมันเรายังสงสัยอยู่แต่เขารู้แล้วบางทีความสัมพันธ์หนูก็จะรู้สึกเหมือน มีความในแต่ละวันมันมีความไม่เข้าใจเช่นแค่เขาอยากมีโลกส่วนตัว แล้วหนูอยากมีโลกส่วนรวมหนูก็ยังกังวลอยู่ว่าไอ้เรื่องนี้เราจะเป็นปัญหาของเราไหม คือทุกวันนี้มันก็ไม่ได้ราบรื่นนะคะเราเลยอยากรู้ว่าการที่มีสเปซหรือเขาควรจะปรับหรือเราควรต้องปรับแทนดี คือตัวหนูควรจะเข้าใจว่าเขาต้องมีสเปซหรือเขาต้องปรับให้หนูแทนดี
นุกอย่าลืมว่านุกเองก็อาจจะเป็นคนที่มีสเปซเหมือนกันในบางวัน ใช่ป่ะคะคือพี่มองว่าเรื่องสเปซเป็นเรื่องปกติเพียงแค่ว่าก็อย่าให้โลกส่วนตัวมันถ่างจนเบียดโลกส่วนเราก็แล้วกันสำคัญสุดของคนสองคนคือสื่อสารกัน นุกอาจจะบอกก็ได้ว่าถ้าเมื่อไหร่แล้วออกจากโลกส่วนตัวช่วยส่งสัญญาณให้หนูหน่อยนะ คือคือพี่เชื่อว่าวันนี้ถ้าเกิดวันไหนก็ตามที่นุกไม่อยู่ที่บ้านอ่ะปูจะเหงามากนะเพราะเสียงของหนูคือสัญญาณชีพอ่ะคือรู้สึกว่าบ้านมันมีชีวิตพอตื่นขึ้นมาปั๊บอะไรเงี้ยถ้าวันไหนก็ตามไม่ได้ยินเสียงเนี้ยคงจะหงอยมากเพราะนั้นพี่ไม่รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาเพราะอย่างที่บอกค่ะว่าเราก็เรียนรู้กันทุกวัน และไม่จำเป็นต้องเหมือนกันทุกเรื่องด้วยพี่ว่าความต่าง มันคือสิ่งปกติของทุกบ้านแค่การสื่อสารทำให้เราไม่ต่างกันจนเกินไป และถ้าเกิดบังเอิญทั้งหมดมาจากความความรู้สึกที่มันเป็นวัตถุดิบคือเราต่างคนต่างรักกันเนี่ยก็แค่ถามกันนะปูเองก็พยายามจะปรับอยู่แล้วว่าเฮ้ยวันนี้พอเราใช้ชีวิตที่มีใครสักคนอีกคนหนึ่งอะเราคงจะไม่สามารถโสดกันได้อย่างแบบว่ามีความสุขกับความโสดถ้าจนลืมหัวใจของอีกคนหนึ่ง พี่ว่าต่างคนต่างปรับมันหาตรงกลางเป๊ะยากแต่อย่างน้อยมันไม่ตกขอบแล้วกัน เออ
เอาจริงๆจุดเริ่มต้นของนุกซี่ก็เกิดมาจากการทดลองอยู่แล้วเนาะเอาพี่ว่าชีวิตของคนที่อยู่ด้วยกันคู่หนึ่งอะมันเหมือนทดลองไปตลอดชีวิตเนาะมันอาจจะต้องลองผิดลองถูกมันอาจจะต้องแบบเฮ้ยเธอขยับมาหน่อยฉันขยับมานิดเดียวอย่างเงี้ยค่ะมันมันไม่มีการแบบเซตตัวแบบชัดเจนเนาะแบบเนี้ยเป๊ะแบบเนี้ยแล้วมันจะทำให้เราจะรักกันไปตลอดชีวิตหรืออยู่กันไปนานๆเพราะเราคือคนอะเนาะ เราก็เปลี่ยนไปทุกวันเหมือนกันถูกไหมคะความชอบอะไรทุกอย่างเราเปลี่ยนไปมันมีการเคลื่อนตัวของความรู้สึกนึกคิดหรือว่าความสัมพันธ์อยู่ทุกวันนั่นแค่คนสองคนมาอยู่ด้วยกันนะพี่อ้อยชอบพูดบ่อยๆว่า เหมือนเวลาอยู่ในลิฟต์อะพอคนหนึ่งเข้ามาอีกคนก็ต้องกระเถิบอะ
อ่าครับ
พี่ว่ามันต้องมันต้องมันต้อง balance ทุกวัน แล้วพี่เชื่อว่าจริงๆแล้วหนูเก่งมากอยู่แล้ว ใช่ป่ะหนูก็ทดลองวิทยาศาสตร์ของหนูไปดิแล้วแทนที่หนูจะรู้สึกว่ามันเป็นความ suffer ว่าโอ๊ยพี่เธอทำไมเธอไป หาแต่แบบโลกส่วนตัวหนูก็ทดลองวิทยาศาสตร์ของหนูไปดิ หนูก็สนุกกับการทดลองใช่แบบว่าอ๋อวันนี้ถ้าหนูทำแบบนี้แล้วพี่เขาจะเป็นแบบนั้น
เราต้องทดลองต่อไป ค่ะ
อืม
นะมันก็สนุกกับชีวิตที่มันมีความต่างได้
อืมที่ทุกคู่มีความต่างอ่ะน้องจูงมือกันเดินไปอ่ะน้องใช้มือคนละข้างจูงนะ
อืม
ถ้าเราใช้มือข้างเดียวกันจูงกันน่ะจะเดินยากจะตาย
จริง
ใช่ป่ะคะ
ใช่ค่ะใช่
ใช่ครับ
นะเขาใช้มือขวาเราใช้มือซ้ายในการจับมือกับเขาและไม่ว่าจะอะไรพี่อ้อยว่าการทะเลาะกันไม่เห็นเป็นเรื่องผิดปกติใดๆในคู่เมื่อไหร่ก็ตามที่จะทะเลาะแล้วเริ่มจะพีคมากๆให้หนูคิดถึงตอนที่ปูโกนผมให้หนูนะ
อืม
จะมีคนความรักหรือคนรักสักกี่คนที่ยอมรับความรักที่ไม่ว่าเราจะเป็นยังไง เขาไม่เคยไปไหนเลย เพราะฉะนั้นในวันที่เราเดินไปข้างหน้าอาจจะมีบางช่วงขรุขระบ้างแต่พอย้อนกลับไปเราผ่านภูเขาสูงมายังเดินมาด้วยกันได้เลยอะแค่นี้นิดเดียว
เอาจริงๆพี่ว่าตอนป่วยอ่ะมันเป็นช่วงหนึ่งเหมือนกันนะคะที่ได้แบบเหมือนพิสูจน์
ใช
ความรู้สึกที่มีต่อกันเหมือนกันเนาะ
่
ค่ะ
คือถ้านุกซี่ไม่ป่วยอ่ะเราอาจจะไม่มีโอกาสเห็น ในจุดนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นทุกอย่างเขาบอกสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วดีเสมอเนาะอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นมามันก็มีทั้งสิ่งทั้งมุมที่ไม่ดีและมุมที่ดีทั้งนั้น
อืม
หลังจากป่วยมาเป็นยังไงบ้างคะเราได้เห็นอะไรบ้างนุกซี่
คือพอป่วยปุ๊บอะค่ะหนูสิ่งที่แบบ รู้สึกมากคือเราอยากจะใช้ในทุกๆวินาทีต่อจากนี้กับเขาแบบมีความสุข
อืม
คือเราจะโฟกัสเห็นความสุขได้ได้ชัดขึ้นมากๆเลยแล้วก็จะพยายาม
ค่ะ
รีบออกจากความทุกข์ให้เร็วที่สุดก็เราก็ไม่รู้ว่าเราจะแบบ เหลือเวลาต้องใช้คำว่าเหลือเวลาอยู่เพราะว่าอ่าหนึ่งคือพี่ปูเขาก็ไม่ใช่เด็กๆแล้วอย่างหนูก็ป่วยเราก็อยากจะใช้เวลาด้วยกันต่อจากนี้ให้มีความสุขที่สุด
อืมอย่างบอกว่าเดี๋ยวนี้เวลาไปงานไปไหนมาไหนถ้าไปด้วยกันได้ไปด้วยกันหมดเลยอยากใช้เวลาด้วยกัน
ก็ ก็จะเราในคู่เราอาจจะไม่มีคำถามที่ว่าในอนาคตเราจะเป็นยังไง เพราะว่าเราจะเห็นว่าเราอยู่กับปัจจุบันและอนาคตก็คือพรุ่งนี้ เราก็จะใช้คำว่าเออถ้าพรุ่งนี้ผมจะไปไหนจะทำอะไร หรือว่าอยากจะอยากจะ อยากจะทำอะไรก็คือจะพักไปด้วยไปด้วยกันแล้วก็มีความสุขด้วยกัน
ค่ะ
เพราะว่าบางทีอนาคตอาจจะไกลไปสำหรับเราก็ได้
อืมค่ะแค่มีกันอยู่ในทุกๆวันนี่คือเรื่องที่ดีที่สุดแล้ว
ใช่ครับ
ใช่
ใช่
วันนี้ห้าปีแล้วที่ต่างมีกันและกันอยู่ข้างๆมีอะไรอยากจะบอกกันเป็นพิเศษไหมคะ เอาคนที่คลั่งรักมากกว่าก่อนดีไหมคะ <laughs> นุกอยากจะบอกอะไรพี่ปูตรงนี้บ้างคะ
คือ เพราะแต่เราป่วยนะคะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะอยู่กับเขาได้นานแค่ไหนแต่ สิ่งที่ ที่รู้สึกก็คือ จากนี้ไป ตั้งแต่ตั้งแต่วันนี้ต่อไป หนูจะ อยู่กับพี่ปูแบบนี้ดูแลแบบนี้ จะไม่หนีไปไหนแน่นอนก็อยากให้พี่ปูแบบมั่นใจว่าชีวิตเขาจะไม่โดดเดี่ยวจะมีหนูอยู่ในชีวิตเขาตลอดไปแม้กระทั่งหนูจะไม่อยู่ แล้วก็ตามก็อยากขอบคุณที่ ตั้งแต่มีเขามาในตลอดห้าปีนี้คือเหมือนกับ ชีวิตหนูที่เคยเข้าใจอะไรในชีวิตมา การที่พี่ปูเป็นทั้งพี่เป็นทั้งแฟน เป็นทั้งเพื่อนมันทำให้หนูเข้าใจชีวิตของตัวเองดีขึ้น เห็นความสุขเห็นความทุกข์ได้ชัดเจนขึ้นตั้งแต่มีตั้งแต่มีเขา ก็รู้สึก ดีใจที่มีพี่ปูในชีวิตมากๆเลย
ค่ะ พี่ปูล่ะคะอยากจะบอกอะไรกับนุกบ้าง
ผมสั้นๆมากๆทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเขาก็คือความสุขของผมแล้ววันนี้ผมก็เจอความสุขที่แท้จริงแล้ว
โอ้โหสั้นง่าย
ค่ะเรา
แต่ชัดเจน
พูดสั้นๆ
เห็นไหมสั้นๆแล้วแบบนี่คือแบบ rock never die <laughs> ไม่ว่าจะใส่เสื้อสีอะไรก็ตาม
จิตวิญญาณจิตวิญญาณยังเป็นร็อกอยู่
ถูกเลยเราได้เห็นอีกหนึ่งคู่นะครับที่หากันเจอนะครับแล้วก็ก้าวข้ามผ่านในทุกๆความคิดเห็น ในที่สุดแล้วเขาเจอกันและกันและเขาเลือกที่จะดูแลกันและกันแล้วเดินไปด้วยกันนะครับนี่คือคุณปูแบล็คเฮดแล้วก็น้องนุกซี่ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
และวันนี้นะครับเราขอมอบไวโลครีนผ้ารองและปลอกหมอนกันเปื้อนช่วยกันไวรัสและแบคทีเรีย always with you ที่นอนโลตัสอยู่คู่กับคุณเสมอให้กับแขกรับเชิญของเรานะครับและขอบคุณแลคตาซอยโกซีรีส์เติมคุณค่าและความอร่อยทุกกล่องคิวมินซีคิวสำคัญทุกวันของคุณธนาคารออมสิน always with you ที่นอนโลตัสอยู่คู่กับคุณเสมอและกล่อง with care ของขวัญแทนความรู้สึกและความห่วงใยนะครับกลับมาติดตามกันนะฮะสำหรับการเปิดหัวใจคนดังของเรากันแบบนี้นะครับในทุกๆสัปดาห์กันกับ Club Friday Show สัปดาห์หน้าผู้ชายคนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเขาต่อยหนักเขาเป็นฮีโร่ของคนไทยทั้งประเทศพร้อมๆกันกับที่เคยถูกคนไทยทั้งประเทศเกลียดอย่างรุนแรง ความรักของเขาก็เช่นกันครับขึ้นสูงสุดและลงสุดชีวิตของเขาสีสันฉูดฉาดเหลือเกินเปิดใจที่นี่กับความรักครั้งนี้ที่เขาพูดว่าเชื่อว่าน่าจะเป็นความรักครั้งสุดท้ายในชีวิตของเขาสามารถพยัคฆ์อรุณมาที่ Club Friday Show ครับวันนี้หมดเวลากันแล้วนะครับอ่านด้วยแขกรับเชิญของเราและพี่อ้อยพี่ฉอดด้วยลาคุณผู้ชมแล้วเราเจอกันครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รู้สึกดีแล้วก็รู้สึกว่า ตลอดทางที่ผ่านมาไม่เคยคิดว่ามันจะมีก็คือพอมีลุคอย่างเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยแค่เนี้ยผมว่าน่าจะโอเคแล้วสำหรับชีวิตอะไรเงี้ยครับไม่เสียดายเลยที่เดินผ่านมารอเวลาตั้งแต่สามสิบกว่าใช่ไหม ก็เกือบยี่สิบปีนะที่แบบ อยู่อย่างคนแบบไม่ไม่คิดว่าจะมีครอบครัวครับ
ค่ะเจอช้าแต่คุ้มอ่ะ
<laughs>
ก็ยังได้เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรัก ก็คือรัก
Amarin Tiwi.